สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ มิ้นจะทำคลิป reaction Official Trailer ของซีรีส์เรื่องอสงไขยค่ะ ซึ่งตัวอย่างนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างล่าสุดที่ทาง Idol Factory ปล่อยออกมา แล้วก็จะเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากที่เรารับชม Official Teaser ตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองไปแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชม Official Trailer พร้อมกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย มาค่ะ เดี๋ยวเรารับชมพร้อมกันเลยนะคะ
น้องไม่รักพี่แล้วหรือ ฝันอะไรกันเนี่ย ทำไมเหมือนจริงเช่นนี้
เจ้าหมื่นเสมอใจราช ท่านทำพินัยกรรมยกเรือนขาวให้กับทายาทที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วคุณแก้วตาก็เป็นทายาทที่เหลือเพียงคนเดียวครับ
ผมจะไปเป็นญาติกับคนใหญ่คนโตอย่างนั้นได้อย่างไร เรือนขาวแห่งนี้เหมือนกับในความฝันของฉันเลย
แกคงเป็นลูกหลานบ้านนี้จริงๆแล้วกระมังแก้ว
ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ แก้วตาของพี่
คุณเป็นใครกันแน่ เฮ้ย คุณเข้ามาที่นี่ได้ไง คือพี่โลกนี้จะมีคนที่หน้าเหมือนคนในความฝันของฉัน ราวกับเป็นคนคนเดียวกันเช่นนี้ด้วยหรือ
คุณแก้ว ห้องนี้เข้าไปไม่ได้ขอรับ
ทำไมล่ะครับ ข้างในมีอะไรเหรอ
พี่ลึกชะมัด บ้านอะไรมีเขตห่วงห้ามสำหรับเจ้าของบ้านด้วย
ต้องมีความลับแน่ๆ
ต้องมีอะไรแน่ๆ ฉันต้องรู้ให้ได้
แกกลับมาเกิดเหมือนกันสินะ แก้วตา
ไม่ทันเสียแล้ว
ที่นี่นะหรือ เรือนขาวของเจ้าหมื่นเสมอใจราช
คุณโสภี
หากชาติหน้ามีจริง ฉันขอจดจำความรัก ความเจ็บปวดเอาไว้ เพื่อเอาคืนพวกมันทุกคน
ขนลุก
ผ่านอะไรกันมาตั้งมากมายกว่าจะได้รักกัน ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
โอ้โหเสียงพี่ปรางปรางทิพย์ขนลุกมากขนลุกจริงๆ
เออแหม ตามไม่ห่างเลยนะขอรับคุณใหญ่
ว่าแต่เองเถอะ รู้ว่าคุณฤดีมา ก็รีบเดินมาเหมือนกัน
คนต้อยต่ำอย่างกระผมอ่ะ ก็ทำได้แค่มองอยู่ห่างๆแบบนี้ทุกชาติแหละขอรับ
ทุกคืนวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม
เริ่มตอนแรก เจ็ด พฤศจิกายนนี้
ใกล้จะได้ดูแล้ววันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ Official Trailer ตัวนี้ก็ทำให้เราได้เห็นอะไรที่แตกต่างจาก Official Teaser อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ คือได้เห็นเรื่องราวที่แบบหลากหลายมากขึ้น ก็จากตัวอย่างที่เห็นไปเรื่องนี้ก็จะเป็นสองภพสองชาตินะคะ คือเหมือนตัวแก้วตาเนี่ยกลับมาเกิดใหม่แล้ว แต่ว่าตัวคุณใหญ่ตายไปแล้ว แต่ว่าวิญญาณยังถูกจองจำอยู่ในเรือนขาวเรือนนั้นอยู่ มินก็แอบสงสัยเหมือนกันค่ะว่าในบ้านหลังนั้นมีห้องหนึ่งที่เป็นห้องลับแล้วไม่ให้แก้วตาเข้าไปได้ มันคือห้องอะไรกันแน่ คือเป็นเจ้าของบ้านแต่ว่ามีห้องลับด้วย แบบ หึ อันนี้คือบ้านเราแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าห้องนี้ได้ นายแสนก็คือสั่งห้ามว่าเข้าไม่ได้นะขอรับ มันน่าจะต้องมีอะไรที่ซ่อนอยู่แน่ๆ อาจจะเป็นความลับอะไรบางอย่างนะคะ แล้วเรื่องนี้ก็อย่างที่คาดเดาไปจากตอน Official Teaser ที่มิ้นคาดเดาไว้นะคะว่าเกี่ยวกับความรักความแค้น คือโสภีเนี่ยคงจะรักคุณใหญ่มากๆ แล้วก็มีความแค้น คือยิ่งถ้ารักมากก็ยิ่งแค้นมาก คือคุณใหญ่ก็ดูไม่ได้ชอบพออะไรกับโสภี แต่ว่ารักกับแก้วตานะคะ แล้วความรักของผู้ชายกับผู้ชายในยุคนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากๆ ก็ลุ้นค่ะว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงนะคะ แต่คือพอได้ยินเพลงอสงไขย ก็คือรู้อยู่แล้วแหละว่าเรื่องเนี้ยชื่ออสงไขยก็น่าต้องใช้เพลงอสงไขยแน่ๆ แต่ว่าไม่คิดว่าจะเป็นเวอร์ชันของพี่ปรางปางทิพย์นะคะ คือตอนเด็กที่มินฟังก็จะเป็นเวอร์ชันของพี่หญิงทิติการ เวอร์ชันนั้นก็คือเพราะมาก คือฟังแล้วแบบหวานหูละมุนมากๆ แต่พอเป็นของพี่ปรางปางทิพย์ขึ้นมาคือขนลุกเลยแบบว่าเฮ้ย คือพี่ปรางคือเหมาะกับเพลงนี้จริงๆนะ คือมันแบบมีความเป็นไทยแล้วก็มีหลายภพชาติอย่างตอนลางสังหรณ์นะคะ มีหลายคนค่ะที่ตัดคลิป โอ พี วี ของพี่บิลลี่กับพี่เบฟเป็นแบบพญาธาน มีเพลงแบบลีลาวดี แล้วก็มีเพลงกาลครั้งหนึ่ง คือมันเข้ามากๆ แล้วพอครั้งเนี้ยเสียงของพี่ปรางได้มาอยู่ในซีรีส์ของพี่บิลลี่กับพี่เบฟจริงๆ ก็คือแบบเฮ้ยมันดีงามแล้วก็ลงตัวมากเลยค่ะ ก็จะรอติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจน่าติดตาม แล้วก็มีความแบบผีๆน่ากลัวด้วย ก็มีหลายๆรสชาติเลยค่ะอ้อมีของนายแสนกับคุณอะไรนะ ขอโทษที่จำชื่อไม่ได้ที่ที่พี่ลูกน้ำเล่นค่ะ คือบทของพี่กับพี่ลูกน้ำ คือเขาก็แบบเจอกันหลายเรื่องมากๆ เรื่องนี้จะได้คู่กันหรือเปล่านะ มีความแบบแตกต่างระหว่างชนชั้นด้วย ก็จะรอติดตามซีรีส์อสงไขยนะคะ มีความน่าสนใจน่าติดตาม แล้วก็รู้สึกว่าบทพูดของพี่เบฟกับพี่เรียนเนี่ย อ้อเข้าปากมากๆเลยค่ะ มินก็จะรอติดตามนะคะ สำหรับซีรีส์อสงไขยสามารถรับชมได้ที่แรกนะคะ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ ทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็รับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ค่ะ เวลา สี่ทุ่มครึ่ง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ขอให้ซีรีส์อสงไขยประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคนมารับชมเยอะๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ